หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า เส้นยึดเส้นตึง ปวดเมื่อยล้าหลัง ปวดสารพัดนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเถาวัลย์เปรียงมาฝากค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเถาวัลย์เปรียงถูกบรรจุไว้อยู่ในตำรับยาสามัญประจำบ้าน แบบแผนโบราณด้วยนะคะ ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งสรรพคุณของเขาก็คือแก้กระษัยเส้น นั่นก็คือแก้ปวดเมื่อยนั่นเองค่ะ และสรรพคุณที่จะมาแนะนำวันนี้ บรรจุอยู่ในนี้แล้วค่ะ ทั้งหมดอยู่ในยาแคปซูลเถาวัลย์เปรียงสกัดตรากิฟฟารีนนะคะ ซึ่งโดยคุณสมบัติของเถาวัลย์เปรียงเขาก็มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบอยู่แล้ว ข้อต่อมาค่ะ ช่วยลดอาการปวดในผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังส่วนล่าง ที่สำคัญนะคะ มีส่วนช่วยควบคุมและหรือเสริมการทำงานของภูมิคุ้มกันร่างกายค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มีความปลอดภัยในการใช้ด้วยค่ะ และนี่นะคะ เถาวัลย์เปรียงช่วยคุณได้ ทำไมถึงมั่นใจกล้าบอกต่อ ก็เพราะว่าอย่างที่ทราบส่วนตัวใช้มาแล้ว ปวดเข่าหายค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปรีวิวแกะกล่องนี้เลยนะคะ ว่าข้างในกล่องเขามีอะไร นี่นะคะ เราจะมาแกะกล่องยาแคปซูลเถาวัลย์เปรียงสกัดจากกิฟฟารีนกันนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ด้านหลังเขาก็จะระบุว่าเอกสารกำกับยา ยาแคปซูลเถาวัลย์เปรียงสกัดตรากิฟฟารีน ส่วนประกอบสำคัญใน1แคปซูลมีอะไรบ้างนะคะ สรรพคุณอย่างไร ขนาดรับประทานครั้งละ1แคปซูลค่ะ เดี๋ยวไปแกะกันเลยดีกว่านะคะว่าข้างในมันจะหน้าตาอย่างไรนะคะ แกะเลย เรียกได้ว่าอยากจะมาแนะนำ นั่นก็คือแบบว่าเราปวดเมื่อย แล้วเราไปซื้อยามาทานมันก็อันตรายต่อตับต่อไตของเรานะคะ สู้เรามากินแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างด้วยความที่เป็นกิฟฟารีน อย่างที่เราทราบว่าเจ้าของของกิฟฟารีนก็เป็นคุณหมอนะคะ นี่แกะมาแล้วนะคะ จะมีข้างในจะมี1ซอง ใน1ซองเราก็จะมีที่ฉีกให้ตรงนี้ค่ะ เราก็ฉีกเลยนะคะ 1ซองบรรจุทั้งหมดอยู่ 30 แคปซูล ซึ่งนี่ 1ซอง ไม่ใช่ค่ะ 1แผง แล้วก็แผงที่ 2 แผงที่ 3 เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือหน้าตาของ ยาสกัด เถาวัลย์เปรียง ของกิฟฟารีนค่ะ ทานไม่ยากนะคะ ดูเนื้อตัวแคปซูลแล้วมันลื่นมากค่ะ เราทราบแต่สรรพคุณแล้ว เขาก็มีข้อห้ามหรือข้อควรระวังในการทาน ตัวนี้ด้วยนะคะ ไม่ควรใช้ในเด็กและสตรีมีครรภ์ แล้วก็ห้ามรับประทานในผู้ป่วยโรคตับ เช่นเดียวกับสมุนไพรทั่วไปค่ะ ใน 1 แคปซูล ประกอบไปด้วยเถาวัลย์เปรียงสกัด 200 มิลลิกรัม เถาเอ็นอ่อน 82 มิลลิกรัม และก็มีตัวยาอื่นๆอีกนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะว่าการรับประทานทานละ 1 ครั้งละ 1 แคปซูล วันละ 2 ครั้ง หลังอาหารเช้าเย็นค่ะ แต่ตัวก้อยเองเนี่ย ครั้งแรกที่รู้จักเถาวัลย์เปรียงตัวนี้นะคะ แผงเดียวค่ะ อัด เนื่องจากว่ากลัวจะลืมไงคะ ก็เลยต้องอัด ทานข้าวทานอะไรให้อิ่มนะคะ เราก็ ทาน 2 แคปซูลติดกันไปเลย เนี่ยค่ะ นี่ก็คือนี่แกะแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทานเองค่ะ เรียนตามตรงนะคะ ตอนนี้จะพิสูจน์กับตัวเองในเรื่องของโรครองช้ำ ว่า เถาวัลย์เปรียงจะสามารถช่วยในการรักษาโรครองช้ำได้ไหม เอาง่ายๆ รองช้ำก็คือปวดส้นเท้านั่นเองค่ะ นี่คือขนาดของ เอาง่ายๆ ตัวแคปซูลประมาณข้อนิ้วก้อย นะคะ อาจจะไม่ถึงนิ้วก้อยด้วยซ้ำ เท่านี้ค่ะ นี่นะคะ ไม่เชื่อต้อง ไปทดลองด้วยตัวคุณเอง แต่แนะนำย้ำนักย้ำหนานะคะว่า ไม่ควรใช้ในเด็กและสตรีมีครรภ์ รวมไปถึงผู้ป่วยโรคตับเช่นเดียวกับสมุนไพรทั่วไปนะคะ เป็นข้อควรระมัดระวังเท่านี้ค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยกับยาแคปซูลเถาวัลย์เปรียงสกัดตรากิฟฟารีนนะคะ